ข้าวกาแฟมาแล้วครับ วันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม หกหก ใกล้จะสิ้นปีเก่าแล้วนะครับ ท่านใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้โชคดีปลอดภัยทุกหลักกิโลเมตรนะครับ ให้มีความสุข กับครอบครัว สิ่งไหนไม่ดีในปีนี้ก็ทิ้งไปนะครับ อย่าเอามาเก็บไว้ มาทานข้าวกันครับ กาแฟไว้ก่อน อืมกับข้าวอันนี้มีเท่านี้แหละ อืม มีเท่านี้กับข้าว ครับ มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น